สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายพี่น้องเฮาจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ วันนี้กะยิ้มได้แน่จ้ะ ยิ้มออกแน่เนาะ เมื่อวานนั่นติ นั่งไห้พี่น้องเห็นเนาะค่ะ เป็นตาอยากอายเนาะ นะคะ จริงๆ แล้วบ่อยากเฮ็ดคลิปไปนั่งฮ้องไห้จั่งซั้นดอกค่ะ บ่อยากให้พี่น้องเห็นความอ่อนแอของตีเนาะ อยากให้พี่น้องเป็นห่วงเนาะค่ะ แล้วก็เศร้าใจไปนำเนาะ แต่ว่าเว้าไปแล้วมันก็คือว่านะคะ มันบ่น้ำตาตื้นเนาะค่ะ เว้าไปก็ฮ้องไห้ไป ก็เลยปล่อยมันเป็นตามธรรมชาติเนาะ เป็นคนที่เว้าบ่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วนะคะ พอไป <laughs> แฮ่งไห้แฮ่งไปใหญ่เลยจ้ะ ค่ะ จั่งใดตีก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่อยู่เคียงข้างกันนะคะ ที่คอยส่งกำลังใจมาให้ตีกับครอบครัวนะคะ กับพ่อใหญ่เนาะ ตีบอกพ่อใหญ่แล้วค่ะ ว่า เออ พี่น้องส่งกำลังใจมาให้ แล้วก็ฝากขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องเนาะ ที่เป็นห่วงจั่งซี้ค่ะ นะคะ แต่แล้วลาวก็บอกว่า เออ แล้วเราจะสู้ๆ นะคะ ลาวบอกว่า มันจะบ่สามารถฆ่าฉันได้ ฉันจะฆ่ามันก่อน <laughs> ลาวว่าจั่งซี้ค่ะ ตีได้ยินแบบนั้นตีก็สบายใจนะคะ ว่า เออ ลาวก็มีกำลังใจเนาะ นะคะ ตีก็ต้องขอบคุณพี่น้องคือเก่าเนาะจ้ะ ที่แบบว่าส่งกำลังใจ ส่งพลังบวกดีๆ มาให้เนาะ แบบว่าบ่ว่าสิเป็นการแนะนำนะคะ การดูแลเจ้าของนะคะ อาหารการกินต่างๆ เนาะค่ะ แชร์ประสบการณ์เนาะ เรื่องราวของเจ้าของให้ตีมีกำลังใจที่จะสู้นะคะ ขอบคุณอีหลีเด้อจ้ะ บ่รู้ว่าสิเว้าคำใดพี่น้อง มันเว้าได้คำเดียวแหละค่ะ คือแบบมันซึ้งใจนะคะ ซึ้งใจแบบว่าบ่คิดบ่ฝันเนาะว่าคนคนหนึ่งคือจั่งเฮานี่ค่ะ ซึ่งเห็นกันแค่ในหน้าจอ ผ่านหน้าจอนะคะ เพิ่นจะมีความปรารถนาดีกับเฮาขนาดนี้เนาะค่ะ เมื่อคืน เมื่อวานกะไล่อ่านคอมเมนต์พี่น้องเนาะ อ่านเบิ่งคอมเมนต์นะจ๊ะ อ่านไปนำกะน้ำตาไหลไป หลายคนกะเฮ็ดให้ตีรู้สึกว่า ทุกคนนะคะ เพิ่นก็เคยผ่านจุดนี้มาคือกันเนาะ แล้วเพิ่นก็ยังผ่านมันไปได้เนาะค่ะ แล้วบางคนนะคะ เพิ่นค่อนข้างจะเป็นหลายกว่านี้เนาะ เพิ่นก็ยังสู้มาได้เนาะ แล้วตีเพิ่งจะมาเจอเหตุการณ์จั่งซี้อะ เพิ่งจะเริ่มต้นเองจั่งซี้นะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้ตีรู้สึกแบบว่า ตีต้องสู้นะ สู้เพื่อคนในครอบครัวเรานี่ล่ะจ้ะ ต้องเข้มแข็งนะ ที่สำคัญคือต้องเข้มแข็งนะคะ ถ้าตีอ่อนแอปุ๊บ พ่อใหญ่ก็ลาวก็จะรู้สึกบ่ดีนำ เพราะว่าหยัง เพราะว่าลาวรู้อยู่ว่าตีอะค่ะ เป็นคนค่อนข้างจะเศร้าง่าย คิดมากจั่งซี้ค่ะ ถ้าเลาเห็นเวลาเลาเห็นตีเศร้าๆ เนี่ยค่ะ เลาจะอยู่บ่เป็นสุขอะนะ เลาก็สิเหมือนหาวิธีเฮ็ดให้ตีรู้สึกดีขึ้นจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ตีก็พยายามเนาะ พยายามเข้มแข็ง พยายามแบบบ่แสดงอาการให้เลารู้ว่าเฮาคิดจั่งซี้ค่ะ เฮากำลังเสียใจจั่งซี้ค่ะ นั่นล่ะเนาะ ก็ได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องแล้วจ้ะ บอกว่า เออ แบบน้องตีต้องเข้มแข็งนะ กำลังใจสำคัญที่สุดจั่งซี้ค่ะ ตีก็เลยแบบพยายามเข้มแข็งนะคะ พยายามเข้มแข็ง ให้เลาแบบบ่คิด บ่เครียดนะคะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ ก็คือบอกว่า ตั้งใจก็คืออยากมาขอบคุณพี่น้องล่ะค่ะ ที่คอยอยู่เคียงข้างกันเนาะค่ะ เนาะ มื้อนี้สำหรับพ่อใหญ่ก็รอแต่หมอเด้อจ้ะ พี่น้องถามมาว่าพ่อใหญ่เป็นระยะใดแล้ว อันนี้ตียังบ่ได้รู้เนาะ รู้แค่ว่าหมอบอกว่า เออ แบบเลาเป็นมะเร็งนะคะ แต่ว่าระยะหยังเนี่ย ตียังบ่ได้รู้เนาะ แล้วก็หมอเพิ่นจะนัดคุยนะคะ คุยกัน แล้วก็วางแผนวิธีรักษาต่อเนาะ นั่นล่ะ ว่าจะจั่งใดจั่งซี้ค่ะ ที่แน่ๆ คือต้องทำการผ่าตัดล่ะค่ะ เพราะว่าหมอบอกว่าย้านมันอักเสบแล้วย้านมันแตก แล้วจากที่มันแตกมันก็สิกลายเป็นไปเกาะอยู่จุดอื่นในร่างกายเราจั่งซี้ค่ะ สิลามนะ ลามไปจุดอื่นจั่งซี้ค่ะ หมอก็เลยพยายามบอกว่า บอกพ่อใหญ่ว่า ช่วงนี้ก็คือแบบว่า ดูแลร่างกาย ดูแลเจ้าของให้มันแข็งแรงอะนะคะ ให้มัน เพื่อทำการผ่าตัดมันสิได้แบบว่าบ่ทรุดอะนะคะ เนาะ อาจจะตีกะรอฟังลาวนะคะ จากหมอเนาะว่าหมอจะว่าจั่งใดนะคะ แล้วก็จะได้ทำการผ่าตัดมื้อใดจั่งซี้ค่ะ ส่วนเรื่องของลูกเนาะค่ะ ที่ลาวจะบอกลูกชายลาวเนาะ เดี๋ยวลาวจะเป็นคนบอกลูกชายลาวเองเนาะค่ะ ว่าจั่งใด เพราะว่าลาวก็อาจจะยังบ่ได้บอกตอนนี้เนาะ เพราะว่าแม่ของลูกชายลาวนะคะ แฟนเก่าลาวเนาะ ก็เพิ่นจะเป็นมะเร็งคือกัน แต่ว่าลาวเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ เพิ่นจะตัดนมไปนะคะ แต่ว่านะคะ แต่ว่าลาวก็ต้องบอกลูกลาวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าลาวอาจจะหลังการผ่าตัดหรือว่าจั่งใดเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งนะคะ ตีก็ให้ลาวเป็นคนเว้า ให้ลาวเป็นคนอธิบายดีที่สุดนะคะ สำหรับลูกตีกะ ลูกก็ถามอยู่เมื่อวานนะคะ ว่าป๊าป๊าบ่ได้กลับเฮ็ดงานบ่ ป๊าป๊าก็บอกว่าป๊าป๊าบ่สบาย ป๊าป๊าเจ็บท้อง หมอก็เลยบ่ให้ไปเฮ็ดงาน ว่าซั่นว่า นั่นล่ะจ้ะ ก็บอกลูกแค่นั้นเนาะ ตีก็ เออ ดีแล้วแหละ เด็กน้อยเขาก็จะได้แบบฮู้ว่าป๊าป๊าบ่สบายจั่งซี้ แค่นั้นนะคะ แต่บ่ต้องบอกว่าเป็นหยังจั่งซี้นะคะ เนาะ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้นะคะก็มาสั้นๆนะคะ ทักทายกันเนาะพอได้อัปเดต <laughs> อาการนะคะพอได้คุยกันพอได้อ่านคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ว่าเออแบบจั่งใดจั่งซี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตีบ่มีหยังเฮ็ดเลยค่ะ ตีก็จะรู้สึก มันก็จะคิดเนาะคิดอันนู้นนี่นั่นไป ตีต้องพยายามตอนนี้พยายามหาหยังเฮ็ดนะคะ แล้วก็พยายามอัดคลิปลงนะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องเห็นความเคลื่อนไหวแล้วก็ รู้ถึงสถานการณ์ณตอนนี้ว่าตีเป็นจั่งใดตีโอเคบ่ตีหยังจั่งซี้นะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องบ่เป็นห่วงหลายจั่งซี้นะนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้นะคะตีจะไปแล้วจ้ะนะคะ หาหยังกินก่อนเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้ามีหยังตีจะ มาอัปเดตสู่ฟังเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะตอนนี้เดี๋ยวน้ำจะลงตีจะพาพี่น้องไปเก็บหอยจ้ะจะไปเก็บหอยแมลงภู่เพราะเด็กน้อยเพิ่นอยากไป จับอีปูนะคะเนาะแล้วไปเบิ่งนำกันเนาะว่ามันจะมีบ่อีปูบ่มันหนาวอยู่จ้ะนะคะเนาะเดี๋ยว ตอนเย็นเนี่ยนุชตีจะพาพี่น้องไปลงทะเลนะคะ แต่ว่าคลิปอาจจะไปลงมื้ออื่นพุ่นเด้อจ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย